สวัสดียามเช้านะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เมือง Braunschweig เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเดินเล่นบริเวณย่านที่ชื่อว่า Riddagshausen นะคะ เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเก่าเก่าแก่นะคะ ที่อยู่ประมาณ ตอนใต้ของเมือง Braunschweig นะ เราเคยมาพักอยู่กับ host นะครอบครัวที่เขาบ้านเขาอยู่แถวใกล้ๆนี้เนาะแล้วก็เขาเคยพาเรามาเดินเล่นแถวบริเวณนี้ แล้วก็จำได้ว่ามันสวยงาม แล้วก็เลยอยากพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ มันจะเป็นบ้านสไตล์เยอรมัน Fachwerkhaus สวยๆแถวนี้เยอะแยะเลย นี่นะคะบ้านเก่าแก่แถวบริเวณนีเดอร์ซาเซนหรือทางบริเวณไปทางนอร์ทเซนะคะ ทางตอนเหนือเยอรมันแถวแถวนอร์ทเซเนี่ยมันจะแบบมีสไตล์แบบนี้นะคะ หลังคามันจะเป็นเอกลักษณ์ที่หลังคาเห็นไหมคะ มันจะหลังคาทำมาจากหญ้าๆอย่างเงี้ยหญ้าฟางหญ้าอะไรไม่รู้นะแล้วก็จะเป็นจั่วๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีสไตล์ของเขาเนาะแถวบ้านแถวบริเวณเหนือๆเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบชั้นเดียวสองชั้น มันจะไม่สูงนะคะ นะถ้าไปแถวนอร์ทเซขึ้นเป็นเหนือๆหน่อยจะเห็นอย่างนี้เยอะอยู่ บ้านสไตล์เก่าน่าอยู่มากเลยเนาะส่วนมากคนที่บ้านอยู่แถวนี้ก็จะเป็นคนมีกะตังนั่นเลยนะคะ ดูสิ oh my god สวยมาก ดูสิ สวยมากเลยนะคะ ร่มรื่นมาก น่าอยู่ไหมอะ น่าอยู่มากๆเลย อันนี้ก็เป็นสวนนะคะ เป็น Garten เป็นสวน เป็นเพาะพันธุ์ ปลูกผักผลไม้ ปลูกผัก ปลูกอะไรดอกไม้นะคะ เป็นสวนของโบสถ์ข้างหน้านะคะ เป็น Klostergärtnerei เป็นสวนของอะไรล่ะ ของอารามของโบสถ์อะค่ะ โอ้เดี๋ยวก็มีขายดอกไม้สวยงามร่มรื่นมากเลยนะคะเนี่ย แถวบริเวณย่านนี้นะคะบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่ถ้าไม่มีรถแบบว่าไม่มีรถไม่มีอะไรมาจอดนี่นะ คิดว่าแบบว่าโอ๊ยเหมือนหลงเข้าไปอยู่ในยุคกลางเลยนะคะ ประมาณ1,000 ปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันร่มรื่นลมพัด เย็นๆแล้วมันเงียบสงบมากเลยอะ ดูสิ
Und immer, wenn eine Klostergründung erfolgreich Riddagshausen war Geschichte.
นี่นะคะ สวยงามมาก มันร่มรื่นมากเลย อันนี้ก็เคยเข้ามาเยี่ยมชมแล้วหนึ่งรอบนะคะ เมื่อ 19 ปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชม อ๋อ วันนี้เขามีงานแต่ง ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าเนาะ วันนี้เขามีงานแต่ง นี่นะคะเขามีงานแต่ง แต่เหมือนเขาจะแต่งเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูซิ นี่นะคะเขาจะมีพิธีแต่งงานกันเนาะ โอ้ยฉันก็เคยแบบมีความฝันนะอยากแต่งงานในโบสถ์สวยๆแบบโรแมนติกโรแมนติกอะค่ะ <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่าชอบอยู่คนเดียว เป็นสาวโสดมีความสุข แต่งงานเสร็จก็นี่นะคะ ก็จะมาแบบว่ามาปาร์ตี้สังสรรค์บริเวณสวนข้างโบสถ์นี่นะคะ นั่นนะก็จะมีกาแฟมีชานะตาม step ก็คงจะมีเอาอาหารนู่นนี่นั่นของเขาเนาะ อันนี้เป็นสวนหลังโบสถ์นะคะ Klostergarten Klostergärtnerei Gemüsegarten นะคะ Der Gemüsegarten แต่นี่มันเป็น Gemüse เหรอมันเป็นผักไม่ใช่เหรอ Artischocke Bockshornklee อะไรไม่รู้จักเลยนะเนี่ยผักพวกนี้ อันนี้รู้จัก Dill Petersilie Mangold นู่นนี่นั่น Koriander เขาก็มีนะคะ ไหน Koriander ผักชีอะไร มันไม่ใช่ผักชีนี่ อันนี้ไหน Koriander Rote Beete มันไม่ใช่ Koriander นะคะ หรือ Koriander นี่โอ้ใช่ เออเมล็ดมัน Koriander อยู่นะเมล็ดเนี่ยโอ้ Koriander คือต้นใหญ่มาก Koriander อะไรอะ Koriander ยุโรปเหรอ ทำไมต้นมันใหญ่อย่างนั้นล่ะ มันเน่ามันตายหมดแล้ว Koriander Oh my god สวยมากบรรยากาศดีเวอร์ Koriander นี่คือผักชีเนาะ มันเหี่ยวหมดแล้วแต่ใช่แล้วแหละเพราะจำเมล็ดได้เพราะที่บ้านก็ปลูกนะคะ เมล็ดมันจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ นั่นก็คนดูแลสวนเนาะ นี่ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลแอปเปิลกำลังออกลูก นี่นะคะโบสถ์ สวยมาก บรรยากาศดีเวอร์ มีกำแพงล้อมรอบ Oh my god อันนี้ชมโบสถ์เสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดิน ไปเดินทางเข้าป่าไปเดินเลาะริมคลองหนองบึงตรงนี้นะคะอุ้ยผู้ชาย ถ้าใครมามีโอกาสได้มาเที่ยวเมือง Braunschweig นะอยากแนะนำมากเลยนะอยากแนะนำให้มาแบบย่านที่ชื่อว่า Riddagshausen นะคะนั่งรถเมล์มาไม่นานนะคะนั่งรถเมล์จากตัวเมืองจากตรง Rathaus เนาะประมาณ10นาทีนะคะมันชื่อว่า Riddagshausen มันสวยมากคุณจะชอบบรรยากาศมันดีแล้วมันก็แบบว่าร่มรื่นมาเดินเล่นมาชมบ้านสไตล์เก่าๆของเยอรมันแถวบริเวณทางด้านนีเดอร์ซักเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีโบสถ์ใหญ่โตที่ข้างในก็สวยงามมีสวนข้างหลังโบสถ์ให้นั่งแบบดื่มด่ำบรรยากาศคือมันเลิศมากแล้วนี่เดี๋ยวจะแล้วก็เดินต่อทะลุไปตังคลองตรงบึงตรงนี้เลยนะคะสวยมาก จำได้อยู่นะแบบว่ามันก็ยังมีความทรงจำที่ยังพอหลงเหลือบ้างนะคะอุ้ยตรงนู้นบ้านคนเขาดูสิ สวนข้างหลังตรงนั้นน่ะสวยอยู่เหมือนกันนะเนาะ มันเลิศตะคุณ มันโอเค number one มากเลยนะ นะคะสวยมาก นี่ให้ดูผู้ชายหล่อหล่อ ดูผู้ชายเสื้อแดงหล่อมาก บ้านหลังนี้เขายังขายอยู่ไหมเนี่ยฉันขอซื้อต่อได้ไหมเนี่ย มีคนอยู่ไหมอ่ะจะซื้อต่อเนี่ย ขายเท่าไหร่ ป้ายรถเมล์ไม่มีมันเดินไกลแต่ไม่เป็นไรมัน เอามาดูแบบ summer อะไรอย่างเงี้ยนะ ว้ายเงียบสงบแบบ ซื้อได้ไหมอ่ะ มีคนอยู่ไหมอ่ะอยากซื้อต่อมากเลย ขายเท่าไหร่อ่ะ ว้ายใฝ่ฝันเลยนะชอบอะไรที่มัน ร่มรื่นธรรมชาติเงียบๆน่ะ ว้ายตายแล้วแล้วมีสวนหลังบ้านด้วยหรือเปล่าเนาะ ไป เพ้อฝันเหลือเกินไปเดินเข้าอุ๊ยนี่จะทำทางนี้ได้เลยเนี่ย ทางเล็กๆเนี่ย I แบบ I can remember ว้ายเนี่ยทางนี้มากับอุลี จำได้จำได้ โอ้ยดูสิถึงจะ19 ปีแต่แบบมันก็ยังจำได้เป็นลางๆเนี่ยมันเป็นทางล็อกกำแพงอะไรเงี้ยค่ะ เลาะไปตามคลองตามเนี่ยคลองทานเล็กๆเนี่ย โอ้ย นี่เดินออกมาตรงบริเวณถนนแล้วนะคะ เดินออกจากป่าแล้ว มีร้านอาหารน่านั่งมากเลยอะ ร้านนี้ก็เคย ถ้าจำไม่ผิดเคยมากินละครั้งหนึ่งนะคะ อ๋อ ดูสิเป็นเล้าดริงเก๋ๆ ดูสิมีอะไรเบาๆให้กินมั่งอะ ไม่ก็หิวแต่อยากกินเป็นซุป กลืนเยเกอร์นะร้านนี้ นี่นะคะ แวะทานอาหารกลางวันนะคะ เป็นซุปปลา อันนี้ค่ะบรรยากาศ นั่งทานข้างนอกบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับเข้าไปในเมืองนะคะ นี่ก็เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้าง ขนาดใหญ่นิดหน่อยนะคะ ทะเลสาบชื่อว่าครอยส์ไทชนะคะ ไม่เชิงทะเลสาบเป็นบ่อน้ำเป็นบึงน้ำเนาะไทช มันจะมีแบบแยกๆแบบสามสี่สามสี่สามสี่บึงสามสี่บ่อนี่นะคะ เมื่อตอนสมัยตอนอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็จะมาเดินเล่นแถวนี้บ่อยอยู่นะ ตอนหน้าหนาวนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงหน้าหนาวมันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ คนก็จะมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งแถวๆนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปเยี่ยม host นะคะ ครอบครัวที่เราเคยมาพักอยู่อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ตอนมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะ ก็คือตอนนั้นมาพักด้วยสอง มาพักอยู่กับสองครอบครัวนะคะ ครอบครัวแรกก็จะอยู่ย่านที่พาไปเที่ยวเมื่อก่อนหน้านี้นะคะแต่ครอบครัวที่สองนี่บ้านยังหลังเดิมนะคะ คุณโรซี่นะคะ อยู่เราจะไปเยี่ยมคุณโรซี่กัน แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปคุณโรซี่อะไรให้ดูนะ โอเคลงรถเมล์มาแล้วนะคะ ในย่านนี้เขาจะเรียกว่าย่านเฟลเทนโฮฟนะคะ มันจะอันนี้มันก็ทางขวามือ ถ้าไปทางขวามือนี่มันจะเป็นท่าเรือนะ แต่ไม่เคยไปดูเหมือนกันท่าเรือ นี่นะคะ เมื่อกี้คนขับรถบัสก็แอบจีบนะคะ แอบส่งยิ้มหวานๆ แล้วแบบเราไม่เมาเราก็แบบเราก็ไม่กล้าเนาะ ไม่กล้าแบบ สานต่ออะไรเงี้ย เขินคิดไม่ทัน <laughs> คุณโรซี่เขาไม่เคยเห็นฉันแต่งสาวเต็มตัวอย่างนี้เลยนะเนี่ย เขาจะตกใจหรือเปล่า บอกอุ๊ยทำไมสวยจังเลย เขาไม่เห็นลุคใหม่ของฉันนานละ <laughs> ไปโรงเรียนสมัยก่อนนะ โอ๊ย โรงเรียนเริ่ม7 โมงเช้ามั้ง ตื่นตั้งตี 5เพราะบ้านอยู่นอกเมือง แล้วรถเมล์ก็มาชั่วโมงละคันอะไรอย่างนี้นะ กว่าจะตื่นกว่าจะแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว ว้า ทรมานมากไม่สนุกเลย นี่สมัยก่อนด้านหลังนี่ก็จะ ชอบพาหมามาเดินหมาคุณโรซี่นะคะ พาไปเดินสวนพาไปเดินป่าหลังบ้านนู่นนะเขินมากเลยนะเนี่ย สวยหรือเปล่า โรซี่ตกใจสวย อ้าวโรซี่บอกทำไมสวยจัง โรซี่ตกใจสวยจัง นี่นะคะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย